สวัสดีครับ นี่ช่องบักสันบ้านนานะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องบักสันบ้านนานะครับผม ฝากด้วย ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่นะครับที่อิสราเอลมาประมาณ 4 ปีเต็มนะครับ 4 ปีเต็มนะครับผม ก็เหลืออีกปีนี้ 1 ปี 3 เดือนนะครับ ก็จะได้กลับนะครับผม ถามว่านะครับผม การอยู่นี่นะครับ การอยู่นี่ครับ มันจะได้อะไรบ้างนะครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้เงินกลับไปตั้งหลักนะครับ การมาอิสราเอลนะครับที่ถูกต้องนะครับผม หรือว่าไม่หนีออกจากวีซ่านะครับผม ก็หนึ่งนะครับ ถ้าตกวันดีก็จะมีเงิน เขาเรียกเงินกินเปล่านะครับผม ตอนกลับนะครับผม เงินบิสุอิมนะครับ ตอนกลับก็พอสมควร พอตั้งหลักได้ครับ อย่างน้อยเองเจ็บ ไม่มีเงินเจ็บ เองก็จะมีเงินตั้งหลักนะครับผม อันที่สองครับ เงินเดือนสูงพอได้นะครับ สูงพอได้ครับนะ เปรียบเทียบกับเกาหลีตอนนี้ก็ ผมว่าน่าอิสราเอลน่าจะดีกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับผม อิสราเอลก็ได้อยู่ประมาณนะ 8,000 เชคนะครับ เอาตีไป 7,500 นะครับ 7,500 นะครับ ขั้นต่ำนะครับ ที่ทำงานมานี่ได้อยู่ต่ำสุดคือ 7,500 นะครับ ช่วงนี้นะครับผม หรือว่าอยู่ตรงที่ต่ำจริงๆนะครับ ก็อยู่ไม่มีงานจริงๆก็คือ 5,300 นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ค่าอยู่ค่ากินนะครับ ค่าที่พักก็ขึ้นอยู่ที่หัวหน้านะครับ ถ้าจะเป็นอยู่แบบร่วมกันครับ เหมือนคนที่เขาไปตกอยู่ไอ้สวนนะครับ พวกสวนพวกเขาพม่านะครับ ก็จะเป็นห้องรวมหรือว่าห้องสามคนสองคนอย่างนี้นะครับผม แต่ผมมาตกอยู่ที่คีบูตนะครับผม ได้นอนห้องละคนนะครับ บ้านเป็นหลังนะครับ ห้องละคนนะครับ ก็เสียค่าห้องนะครับ ต่อเดือนนะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าห้อง ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าซักผ้านะครับผม ค่ากินนี่ก็คือเขาตั้งไว้นะครับ 1,500 นะครับ 1,500 นะ 1,500 เชคนะครับผม ให้กินได้นะครับ ในวงเงินนี้นะครับ เข้าไปรูดได้นะครับ นั่นจะมีรหัสนะครับ ของใครของมันนะครับ ไปรูดได้นะ ก็จะอยู่กับตัวเราด้วยนะครับ ว่าจะประหยัดได้แค่ไหนนะครับ ก็ถามว่าอยู่นี่ก็งานก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ถือว่าหนักนะครับ ถ้าคนเคยผ่านงานสวนมานะครับ อย่างเคยกู้มันมา เคยตัดอ้อยมา เคยไถนานะครับ เคยทำงานอยู่กลางแดดนะครับ ก็สบายแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมว่าทำได้แน่นอนครับ นะครับ สิ่งที่ จะอยู่ได้เลยนะครับ อย่าไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับ จะมีเงินส่งบ้านแน่นอนครับ ถ้ายุ่งกับเรื่องยาเสพติดนะครับ ก็ เงินนี่จะไม่ได้ส่งบ้านแน่นอนครับ ใส่ส่งก็ได้ส่งนิดเดียวนะครับผม ถ้ามานี่ก็คือพยายามอย่าไปยุ่งกับ เรื่องยานะครับ เรื่องยาเสพติดนะครับผม กินเหล้ากินยาก็เป็นปกตินะครับ ไม่ถือมาก ไม่ถือก็ว่า เยอะนะครับสำหรับการ ทำงานมากินเบียร์ป๋องสองป๋องสามป๋องก่อนนอนอย่างนี้นะครับ หรือว่าวันหยุดกินนะครับผม มันก็ถือว่าไม่ถือว่าแพงมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นการคลายเครียดไปเพราะว่าไม่มีบ่อนเที่ยวนะครับ ไม่มีบ่อน สังสรรค์ปาร์ตี้แบบ เกาหลีนะครับ ก็คือมีแค่ ทำงานสิ้นเดือนมาก็เข้าเมืองส่งเงินแค่นั้นนะครับกลับซื้อกับข้าวมากลับนะครับผม มาทำงานต่อวันหลังอย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันห่างจากเมืองมากห่างจากตัวเมืองมากครับ แต่ละจุดแต่ละจุด แต่ใครอยู่ใกล้เมืองก็ดีไปหน่อยนะครับ ก็ได้ไปเดินห้างเดินเที่ยว แต่พวกผมนี่คือว่าอยู่ไกลเมืองครับ จะขึ้นรถไปก็ประมาณ 30 กว่านาทีก็เหนื่อยนะครับผมรอรถบ้างกว่าจะได้กลับก็ นะ ใครจะมาก็ หนึ่งครับตั้งใจครับตั้งใจมาเก็บเงินนะครับ ใจดีที่สุดนะครับ ตั้งใจมาเก็บเงิน ตั้งใจมาเอาเงินนะครับ อย่าตั้งใจเอาแต่ ได้เงินมาเอาไปใช้อย่างอื่นให้มันไม่ ฟุ่มเฟือย ก็ไม่ต้องมาหรอกครับ <laughs> ผมว่าผมแนะนำนะครับ ถ้ามาแล้ว ได้เงินเก็บก็คือว่า โอเคครับ แนะนำมาครับ หรือว่าครอบครัวเองกำลังลำบากนะครับ กู้เงินมาครับ ปีนึงครับ ไม่ต้องห่วงครับ ปีนึงใช้หนี้หมดแน่นอนครับ เงินนี่เป็นแสนนี่นะครับผม อ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครมาก็ตั้งใจทำด้วยนะครับ ใครกำลังมาก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ให้สู้ๆนะครับ มาถึงแล้วอย่าท้อนะครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับผม มีอะไร ถามมีอะไรแนะนำก็ ฝาก คอมเมนต์ได้นะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม